อ๋อ
อ่าก็ขอ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้
ค่ะ
อ่า <coughs> อ่าก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านด้วยนะครับ อ่าก็มาพบกับรายการวัดเกมมิ่งทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาผมจะมาแจกและรีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์ เบต้าหนึ่งนะครับ อ่า นี่ผมก็อยู่ที่สูงนะครับ แล้วก็มีปีก แล้วผมจะลองบินดูนะครับ มาบินกันเลย ถ้าใครอยากโหลดก็ลิงก์ใต้ล่างคำอธิบายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้มันไม่ใช่แล้ว อ่าเดี๋ยว
ปรับโหมดก่อนดี
เดี๋ยวผมจะบินให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ อ่า สิ่งก็มาก็คือไข่หมีนะครับ อ่า เราจะมาดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันนะครับ นี่นะครับอยู่ข้างๆกับไข่แกะนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ไข่แกะจะอยู่ตรงมุมนี้นะครับ เนี่ย นี่ นี่ไข่ไข่แบหมีเนี่ย นะครับ เนี่ยเห็นไหมอาบี้ <laughs> แล้วสิ่งที่มาเพิ่มก็ มี หัว มังกรแล้วก็อะไรก็ไม่รู้แท่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็บล็อกนะครับ บล็อก แล้วก็พวกบล็อกอะไรต่างๆก็มาใหม่นะครับ นี่ก็กล่อง Ender Chest นะครับ เราสามารถส่งของให้กันได้นะครับ ดูนะครับ ผมจะ เอานี่ไปหนึ่ง หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ลองมาดูกล่องนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่เรามาดูกล่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมมันมีนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เออเจ้าหมีน้อย เจ้าไปหาแม่เจ้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อย ปล่อยแม่มันออกมาก่อนนะครับ อ่า ออกมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ้าว ฝนตกฉะนั้น เออ แปลกนะ แล้วสิ่งที่จะมาเพิ่มก็คือสิ่งที่มาเพิ่มนะครับ ก็ มีไข่อันนี้ครับ ไม่รู้ว่าไข่ตัวอะไรนะครับ แล้วก็ดวงตา Ender Pearl กับดวงตาอันนี้นะครับ แล้วก็ปีก แล้วก็ปีกว่าใหม่ก็ผมก็ใส่อยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยปีกอยู่ข้างหลังเนี่ยผมใส่แล้ว แล้วก็ มีอันนี้มีไข่มังกร มีไข่มังกร แล้วก็อันนี้นะครับเนี่ย ก็เป็นยาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นไข่แล้วเรามาวางกันดูนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร นี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวสีม่วงๆเนี่ยครับ ที่มันทำให้เราลอยได้นะครับ แล้วนี่ก็น้ำยานี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ เนี่ย มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย กินเบิ้ง Ender Pearl เราก็สามารถ ปาได้นะครับ อ่า อันนี้เราก็สามารถ ปาไปเพื่อ อันนี้ไม่สามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามารถไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตรงโอ๊ยเดี๋ยว ผมมาอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ไปกันเลย สิ่งที่มาเพิ่มก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มั้งนะ ผมหาดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมาเพิ่มบ้างนะครับ อืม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  ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะลองมาบินให้ดูก่อนนะครับ ตึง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 ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ผมก็มาอยู่โรงเรียน ผมก็ มารับใบเกรดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ นั่นแหละ มันประมาณนั้น เออ มั้ง เอ้ย เอ้ย เออ แล้วผมปรับโหมดก่อนนะครับ ถ้าเสียงผมเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตึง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 ฮัลโหล ถ้าเราถ้าเราจะบินนะครับ ก็ให้กดตรงตรงรูปกระโดดนะครับ ให้เราเดินไปข้างหน้า แล้วก็ ถ้ามันลงก็ถ้ามันถ้าเรากดไปข้างหน้าแล้วก็ กดปุ่มกระโดดค้างไว้นะครับ อ่า แล้วก็ มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง กันนะครับ บินแล้วนะครับผมเออเดี๋ยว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  นี่นะครับ แล้วก็บินแล้วนะครับ อืมบินเหมือนกับว่ายน้ำเลยเนี่ย แล้วก็ลอย ลงมาแล้วก็ตายอย่างอย่างโอ้โห ตายอย่างอุบาทมากเออได้เดี๋ยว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  ทีนี้มันก็ตื่นแล้วนะครับโอ้ มันก็จะมาโจมตีผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า อ่าผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับผมด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย